ตอนก้อนเส้า เตาวง เกียง และเชิงกราน
เฮ้ยเสร็จสักที
อาหารมาแล้วจ้าทุกคน
ว้าว จับปลามาได้เพียบเลย
หยิบเตาแก๊สออกมาสิวิเชียรมาศ
อ้าวเธอต้องเป็นคนเอามาไม่ใช่หรอฉันเอาหม้อมาไง
ฉันไม่ได้เอาเตามานะสีสวัสดิ์เอาเตามาหรือเปล่า
ไม่เป็นไรนะ เราทำเตากันเองก็ได้นี่ วิเชียรมาศไปหาหินใหญ่ๆมาสักสามก้อนสิ เอาที่ขนาดเท่าๆกันนะ
เออเราทำเตาเองได้ด้วยเหรอ
หินมาแล้วจ้าเราจะเอาหินนี่มาทำอะไรเหรอ
นี่เป็นวิธีทำอาหารแบบสมัยก่อนนะจ๊ะ โดยใช้หินก้อนเขื่องๆ ขนาดเดียวกันสามก้อน วางเป็นมุมแบบรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เรียกว่าสามเส้ากาให้ห่างกันพอวางภาชนะได้ แล้วก็ก่อไฟตรงกลาง ที่สำหรับก่อไฟแบบนี้ เรียกว่าก้อนเส้าไงล่ะ
วิธีนี้เยี่ยมสุดๆเลยสีสวัสดิ์
ใช่ดีจริงๆเลยไม่งั้นเราคงไม่ได้กินปลาอร่อยๆยังมีเตาแบบอื่นอีกไหมจ๊ะสีสวัสด
มีสิ ยังมีเตาอีกแบบที่มีลักษณะคล้ายก้อนเส้าเลยนะ เรียกว่าเกียง แต่เกียงนั้นทำจากเหล็กเส้น ทำเป็นขาสามขา สูงจากพื้นประมาณหนึ่งคืบ ปลายขาทั้งสามข้างจะเชื่อมติดกับเหล็กเส้นที่ขดเป็นวงกลมอยู่ข้างบน เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณคืบเศษๆ จะตั้งบนพื้นหรือตั้งบนแม่เตาไฟ แล้วก่อไฟขึ้นภายในวงขาเกียงก็ได้
โอ้โหสุดยอดไปเลย
จะว่าไปฉันเคยเห็นเตาอีกแบบนะแต่ดูเหมือนว่าจะทำมาจากดินเผานะสิ
ลักษณะเป็นยังไงเหรอจ๊ะ
มันเป็นรูปทรงกระบอกเตี้ยๆประมาณคืบหนึ่งได้มั้งหน้าเตาเปิดเป็นช่องไม่มีพื้นก้นเตาด้วยแล้วเขาก็จุดไฟข้างในแต่รอบๆเตาน่าจะเจาะรูไว้ด้วยนะเพราะฉันเห็นควันลอยออกมา
อ๋อ อย่างนี้เขาเรียกว่าเตาวงนะ ทำจากดินเผา ปากเตาจะมีปุ่มยื่นเข้าข้างในสามปุ่มอย่างสามเส้า ไว้วางภาชนะ แล้วรอบตัวเตาก็จะเจาะรูไว้สำหรับระบายลมน่ะ
เตาเนี่ยมีหลากหลายจังนะยังมีที่น่าสนใจกว่านี้อีกไหม
รู้จักเชิงกรานไหม ทำมาจากดินเผาเหมือนกัน อันนี้พวกชาวเรือนิยมใช้วางก่อไฟหุงอาหารบนพื้นเรือ
อันนี้ต่างจากเตาวงยังไงหรอ
เชิงกรานจะมีลักษณะคล้ายรูปทรงกระบอก ปากผาย เปิดหน้าเตากว้าง มีปุ่มสามปุ่มบนปากเตา ตอนหน้าเตามีพื้นที่เรียกว่าเชิง รูปโค้งมนยื่นออกมา จะก่อไฟด้วยไม้ฟืน หรือวางบนแม่เตาไฟในครัวก็ได้หมดเลย
เตาทำไมมีหลายแบบจัง
แต่ละพื้นที่เขาจะใช้เตาคนละแบบกันนะ
ไม่หรอกจ้ะ ทั้งก้อนเส้า เตาวง เกียงและเชิงกรานเนี่ย มีใช้ในภาคต่างๆ คล้ายๆกันหมดเลย
ปลาอร่อยจริงๆ
อ้าวหลับซะแล้ว
อืม เก้าแต้มเนี่ยนะ หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อนจริงๆ
แล้วพบกันใหม่นะครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะ